แฟรงค์ แลมพาร์ด อดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษยกให้เควิน เดอ บรอยน์กองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกจากผลงานและความสำเร็จของทีมเรือใบสีฟ้า เควิน เดอ บรอยน์กองกลางทีมชาติเบลเยียมวัย 32 ปี ร่วมคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วทั้งสิ้น 14 รายการจากการเล่น 8 ฤดูกาลที่ผ่านมา ล่าสุดแฟรงค์ แลมพาร์ดอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษได้ยกให้เควิน เดอ บรอยน์เป็นนักเตะตำแหน่งกองกลางที่ดีที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก เควินฉายแววผู้เล่นคุณภาพมาตั้งแต่เขาอยู่กับเชลซีแล้ว ระดับฝีเท้าของเขาพัฒนาไปเร็วมากเพียงแต่ตอนนั้นมีผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกับเขาหลายคน เขาจึงต้องย้ายทีมออกไป เควินมองหาหนทางอื่นเพื่อที่จะได้ลงสนาม เขาต้องการก้าวกระโดดไปถึงจุดสูงสุดให้เร็วที่สุดและเขาก็ทำได้กับแมนซิตี้ เขามีความเฉพาะตัวที่สูงและสร้างผลงานระดับสูงได้อย่างสม่ำเสมอ เขาอ่านเกมขาด ทำประตูได้ มีความขยันและมีการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม ผมว่าพวกเราทุกคนคงคิดเห็นเหมือนกันและไม่เกินเลย หากจะบอกว่าเขาคือผู้เล่นตำแหน่งกองกลางที่ดีที่สุดในยุคสมัยของพรีเมียร์ลีก แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ